สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะคลำแบบเน้นๆหยิบมาวิเคราะห์แบบจัดเต็ม 1 คู่นะครับวันนี้มองไปที่ฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เรเทนนะครับค่ำคืนวันจันทร์แบบนี้ลีกรองของสวีเดนครับน่าสนใจเหลือเกินนะครับเที่ยงคืนตรงครับอันดับ 14 FC United ครับพบอันดับ 9 ออกไกรนะครับ5เกมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนะ FC United ชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครนะครับส่วนออกไกรเสมอ 1 แพ้ 4 ไม่ชนะใครเลยนะฟอร์มสวนทางกันมากๆนะครับแต่ว่าการเจอกันโดยตรง 5 เกมหลังสุดคู่นี้สูสีนะครับออกไกรชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ FC United ไป 2 เกมนะครับ ดูตัวผู้เล่นนะ FC United ครับวันนี้ใช้เยสเปอร์แมนครับปอนตุสโรดินและชิดี้โอเมเย่นะครับส่วนออกไกลมีอาวิทบรอสซันครับแอนตันอันเดรสันและไอตันอัลเมดาซูนาบราซิเลียนนะครับคู่นี้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้เจ๊ดำอยากให้อิงไปที่เจ้าถิ่นครับฟอร์มหลังดีเหลือเกิน 5 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครวันนี้ก็ไม่น่าแพ้ถ้าเสมอไหนเสมอกันแบบนี้อย่างแย่สุดคือเสมอและมีมุมชนะอยู่เยอะมากออกไกลฟอร์มหลังห่วยแตกมากนะครับแถมวันนี้มาเยือนด้วยเพราะนั้นวันนี้มองเจ้าถิ่นครับ AFC United ครับอันนี้คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆสวีเดนซูเปอร์เรเทน AFC United ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแลนหน้าจอแอบไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ